สวัสดีเพื่อนๆชาว PokeSaga นะครับผมมิสเตอร์ซิลคลิปนี้ก็จะเป็นการแนะนำตีบวกอัปเกรดโปเกมอนเพื่อเพิ่มค่าความสามารถนะฮะส่วนวิธีการจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูกันโดยปกติจะต้องไปด่านมโนภาพเพื่อหาใบในการตีบวกส่วนใบหนึ่งใบนะครับจะให้ค่า อี พี ในการตีบวกอยู่ที่ ยี่สิบ เท่านั้นเองก็จะใช้วิปค่อนข้างเยอะในการผ่านด่านแล้วถ้าผ่านครั้งแรกนะครับจะใช้ค่าพลังที่ค่อนข้างสูงแล้วเราจะผ่านยากในช่วงแรกๆนะฮะวิธีนี้ผมได้มาจากหัวกิวนะครับเขาก็จะบอกมาว่าให้เราไปจับโปเกมอนนะครับร่างแรกนะฮะถ้าเราใบเราเหลือช่วงแรกๆเราจะได้ใบเยอะอยู่แล้วใช้ใบให้คุ้มไปจับโปเกมอนช่วงตามเวลาโปเกมอน rare ในตำนานก็ได้นะครับไม่ได้ว่าอะไรกันไม่ได้เสียหายนะโปเกมอนที่ผมแนะนำจะให้จับมีด้วยกันอยู่สี่ตัวนะครับโซน่านะฮะหนอนเขียวหนูสีฟ้าแล้วก็บอลสายฟ้านะครับซึ่งพวกนี้ถ้ากลายร่างแล้วจะให้ค่า อี พี อยู่ที่แปดสิบหน่วยเลยทีเดียวเป็นค่า อี พี ที่ค่อนข้างเยอะนะฮะในช่วงแรกๆจะทำให้เพื่อนๆผ่านด่านได้ไวขึ้นนะครับถ้าบวกตัวละครได้เยอะขึ้นแล้วนะฮะเป็นธรรมดาไปไวกว่าชาวบ้านนะวิธีกลายร่างโปเกมอนนะครับเราก็ต้องให้ค่าความสนิทของเขาห้านะครับและอัปเกรดเลเวลสิบแปดสำหรับหนูและก็หนอนสีฟ้านะฮะแล้วก็กดกลายร่างได้เลยนะครับสำหรับสองตัวนี้จะกลายร่างได้สองทีนะครับซึ่งจะให้ อี พี ต่างกันนะครับกลายร่างสองนะครับจะให้ อี พี อยู่ที่สี่สิบหน่วยส่วนร่างที่สามนะครับนะครับก็จะให้ อี พี อยู่ที่แปดสิบหน่วยส่วนโซน่านะครับร่างแรกของเขาจะให้ อี พี อยู่ที่สี่สิบแล้วร่างสองจะให้อยู่ที่แปดสิบนะฮะบอลสายฟ้าก็เช่นกันนะครับเหมือนโซน่าเลยโปเกมอนที่ผมแนะนำอัพในช่วงแรกนะครับถ้าจับโซน่าได้ให้จับโซน่าดีกว่าเพราะว่าเขาใช้ อี พี ในการอัพเวลค่อนข้างน้อยนะครับแค่สิบห้าเองเขาก็กลายร่างได้แล้วนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะส่วนวิธีการหาค่าความสนิทนะครับของที่ใช้เพิ่มความสนิทนะฮะหาได้จากร้านค้านะครับจากการผ่านด่านด่านหาดทรายนั่นเองนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับทริคนี้ก็อย่าลืมเอาไปใช้กันนะครับถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ อี พี สาม จะเป็นอะไรรอติดตามชมด้วยนะครับผม See you ครับ